พี่หลามกับพี่เออยู่ที่งานมอเตอร์โชว์
ครับพี่ ครับ
อยู่ที่บูธของ NETA
ใช่ครับ
กับรถอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะมาในบ้านเราในอีกไม่นานนี้
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้ทรงสปอร์ตเลย
จริงๆรถ รถรุ่นนี้เนี่ยพาดูคร่าวๆ และถ้าเกิดคุณสนใจให้กลับไปดูในคลิปเพราะลองขับมาแล้ว
เคยลองขับแล้ว
เราจะไม่พูดพร่ำเพลงเพราะเราขับแล้วก็ที่ขับว่าคันนี้ครับ
เนต้าจี
คันนี้
ที ครับ
จี ที ในรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นสองมอเตอร์
โอ้โหนี่ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปสุดครับกำลัง
โอ้โห
สี่ร้อย กว่าแรงม้า
โอ้โห
สี่ร้อย กว่าแรงม้าไม่เท่าไหร่ วันนั้นพาคุณผู้ชมสัมผัสแล้วอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยที่บอก สามจุดเจ็ด วิกับโหมดที่เป็น
โอ้โห
Launch Control
นี
มีโหม่ดที่เป็น
take ออก
รับจรวด
take ออกได้เลย
โอ้ดึงหงายครับวันนั้นดูแกล้งตากล้องครับ ตากล้องผมหงายหลังไงฮะ
<laughs> แต่ก็หงายท้อง
วันนั้นเรามีแกล้งมาแล้วครับนั้นแล้วเดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวเราใส่คลิปด้านล่างให้ด้วย
<laughs> ใช่ใช่
เนี่ยรุ่นนี้เราเหลือวันนี้พามาดูในงานก็คือเอามาโชว์หนึ่งครั้ง
นี่ มีสองสีให้ดูในงานนี้
สองสี บอกเลยครับคันนี้สีแดงเนี่ยเป็นมอเตอร์คู่
ครับ
คันสีฟ้าน่ะมอเตอร์เดี่ยว
มอเตอร์เดี่ยวคันมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยถ้ารู้ราคาแล้วทุกคนจะกรี๊ด
และที่ ต้องรอครับรอนิดนึงคือแวบๆมาเขาบอก
ราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่ออกวันนี้แต่เรามีราคาแบบ
ยังไม่ออกแต่ว่าเราได้ยินมาแว่วๆอ่า
แบบแว่วๆ บอกซิกระซิบซิ
ประมาณล้านนิดๆนิดมากเลยเบามาก
ล้าน ไม่ข้ามไม่ข้ามแสนอ่ะ
รอดูรอดูว่าจริงเปล่าที่ที่ผมได้ยินมา
โอ้โหกับรถทรงสปอร์ตแบบนี้
นะ นะ
นะครับกับแบบว่าตัวมอเตอร์เดี่ยวนะตัวมอเตอร์เดี่ยว
มอเตอร์เดียวเดียว
คือขับหล่อเลยอ่ะไม่ต้องห่วง
โหพอแล้วพี่สองร้อยกว่าแรงม้า
โอ้โหสบายแล้ว
แล้ววันนั้นผมลองตัวนี้แล้วเพื่อนๆสื่อมวลชนลองคันนู้นบ้างสลับกันเนี่ยผมถามมาแล้วเขาบอกคันนู้นอ่ะกดมาตูดมา
ฮะ ครับ
ตูดมีดึงนิดๆอ่ะกำลังรถ
แสดงว่าเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง
ขับหลังครับมอเตอร์เดียวขับหลัง
อ้าวขับหลังก็ feeling สปอร์ตเลย
feeling เราคุ้นเคย feeling ที่เราอยากได้กัน
อ่าแล้วเวลา
รถคูเป้ขับหลังตัวนู้นฮะมาครับแล้วก็นี่คันนี้จะเป็นขับสี่อันนี้เครื่องแรงกับดุกว่าในคันนี้
นี่ ครับผม นี่โอ้สวยงาม
นะดูทรงดูทรง
นี
ไฟห่น้า แอล อี ดี มี daytime running light ลากมาเส้นสวย
โอ้โห
ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี สวยงามครับ
ตรงนี้เหมือนจะเจาะรูนะแต่ไม่ได้เจาะรูเป็นลวดลายเป็นดีไซน์
เป็นดีไซน์เป็นดีไซน์เป็นดีไซน์ต้องบอกงั้นนะคันนี้เนื่องจากอย่างที่บอกครับเป็นรถที่จำหน่ายจริงแต่เป็นเวอร์ชันที่จำหน่ายในประเทศจีน
นะฮะ ครับ ครับผม
ทาง NETA มาก่อนก็คือพวงมาลัยซ้าย
เอาพวงมาลัยซ้ายอยู่
พวงมาลัยซ้ายครับทั้งสองคันเป็นพวงมาลัยซ้ายครับวันนี้พามาให้ชมตัวจริงอีกรอบหนึ่ง
นี่นี่ ใช่
กับข้างในรถผมว่าสวยเฉียวเป็นดำตัดส้ม
ครับผม ครับ
ครีมดำตัดส้มเนี่ยถือว่าสวยเฉียว
นี่ ผมต้องเดินมาทางนี้นิดนึงเพราะว่าทางนู้นมีคุณผู้หญิงเขากำลังไลฟ์สดอยู่
ใช่ครับ เราต้องแบ่งกันต้องแบ่งกันอ่ะพามาเปิด
เขาต้องไลฟ์สดอยู่นะฮะ
ไม่นี่พวงมาลัยซ้ายพี่ต้องมาซ้ายดิ
เดี๋ยว แน่นอนต้องมาดูฝั่งนี้อ่านะฮะเอ้าให้ตากล้องเข้าไปดูนี่
ต้องดูฝั่งนี้ อ่ะ ดูครับในเรื่องของความสวยงาม
โอ้โห ข้างในนี่รถสปอร์ตแบบราคาแบบ
เบาะเนี่ย สปอร์ตสี่ที่นั่ง
ราคาหลายล้านอ่ะ
แล้ว และจริงๆอ่ะ luxury premium นะพี่ถ้าพี่พับเบาะปุ๊บเบาะจะเลื่อนไปหน้าเอง auto ให้ด้วย
อ๋อ
ทำให้เราสามารถขึ้นข้างหลังเนี่ยได้สะดวกขึ้น
นี
ใครบอกรถส่องประตูเข้ายากวันนั้นผมพาแล้วครับ
เฮ้ยเก๋นะ
พาไป test ลองขับ
มีหูหิ้วอ่ะ
ไม่ใช่
มีหูหิ้วตรงนี้
เอาเอาไว้
อุ้ยหลุด
เปิดได้เขาเอาไว้นี้
อ๋อ เอาเอาไว้คล้องเบล
ใครรู้เหรอนี่คือเหตุผลว่ารถต้องบอกอย่างนี้รถสองประตูเนี่ยประตูมันยาวเสา
อ่า
B-pillar มันอยู่ไกลเวลาพี่นั่งเนี่ย
อ๋อมันเอื้อมไม่ถึง หา belt ไม่เจอ
<laughs> หา belt ไม่เจออย่างเงี้ยทำให้มันอยู่ข้างตัวเลยครับเราดึงมาแล้วก็
อ่า
คาดได้เลยแล้วแต่ถ้าหลายคนบอกเอาดึงนี้แล้วเข้าไงปลดเนี่ยฮะเวลาพับเบาะ
เออ อ่าโอเคโอเค
เนี่ยแค่นี้เองฮะแล้วเนี่ยถึงบอกว่าดีไซน์เขาก็สวยทันสมัย
ยังมีเบาะหลังให้นั่งนิดหนึ่ง
เนี่ยแล้วเนี่ยสวิตช์กดนี่ผมกดแล้วนะกระดิกนิ้วกดปุ๊บเบาะพับ
ฮะ ปึ๊บ อ๋อเลื่อนเลยโอ
นี่คือวิธีทำให้เข้าสะดวก
้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
จะบอกว่า premium luxury นะดูเป็นรถสปอร์ตแต่เขาจะมีความหรูหรานั่งได้นะวันนั้นตากล้องผมนั่งแล้วนั่งแล้วขับซิ่งในสนามด้วยกันฮะ
ครับ นี่ โอ้โห
ตากล้องบอกเอาผมไม่ทรมานทำไมพี่
นี่นะฮะใส่ยางไพ
นะฮะ
Pilot Sport สี่มาเลยนะ
อ๋อจุดต่างพี่
ครับ
จุดต่างต้องบอกเลยครับยางสองรุ่นจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวยางจะไม่ใช่จะเป็นดันล็อปตัวนู้น
อ่าตัวนั้นเป็นดันล็อป
วิธีดูครับเป็นดันล็อปยางในรุ่นสองมอเตอร์คุณจะได้มิชลิน Pilot Sport สี่
นี่
เป็นสเปคสำหรับเฉพาะสำหรับในเวอร์ชั่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อเพราะกำลังเยอะอ่ะสี่ร้อยหกสิบแรงม้าเนี่ย
ครับผม นี่ ใช่
พี่ไม่ได้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มั่นใจนะ
พาดูช่วงท้าย
เบรกก็จะดีเบรกก็จะดีกว่าตัวนี้เบรก
เบรกใหญ่เลย
ใหญ่
อืม
ขยายขนาดมาเพื่อรองรับสมรรถนะ
นี่แล้วดูชุดท้ายโอ้โห
ชุดท้ายไฟท้ายอย่างนี้ทราบดีครับ
เป็นไงสวยไหม
ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี และดูการวาง dot วางตัวไฟอ่ะดูฮะและจริงๆจะบอกว่าถ้าพี่เอารีโมทมากดล็อกอ่ะไฟมันค่อยๆปิดค่อยๆดับนะ
สวยนะ ฮะ มัน
มันจะวิ่งมันจะวิ่งเส้นค่อยๆดับเวลาเปิดจะค่อยๆไล่ติด
อ๋อ sequence
เนี่ยเนี่ยไฮไลท์ไฮไลท์ผมชอบลูกเล่นที่ใส่มาในตัวนี้
นี่ อีกหน่อยคือใครอยากขับรถทรงสปอร์ตเนี่ยคุณไม่ต้องลงทุนเยอะ
ถูกแล้วไฟฟ้าด้วย อี วี ร้อย
อ่าแล้วเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์มอเตอร์เดียวก็ขับสนุกแล้ว
ต้อง ต้องถามอย่างนี้พี่ถามนี้ว่ามนุษย์สันดาปอย่างพี่หลามเนี่ย
ฮะ ฮะ
จะมาไฟฟ้าไหมครับ
นี่ใจไม่ไม่อยู่ปกติเลยนะใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยนะพอรู้ราคาแล้วกับดูรูปทรงแล้วเนี่ยโอ้โหแป้วเลยแป้ว
จะมีรถสองประตูอยู่จอดที่บ้านไหมและสีสันเจ็บปวดนะสีนี่ดูสีฟ้าพาสเทลหรือสีแดงสด
นะ ใช่ สีไหนก็หล่ออ่ะนะฮะแล้วลงทุนน้อยแบบโอ้โหล้านนิดนิด
นะ นะ
ผ่อนแบบผ่อนได้อ่ะเอื้อมถึงนะฮะ
ครับ เห็นไหมนี่คือรถสองประตูในตระกูลของ NETA หรือ NETA GT
ฮะ
แต่ครับคุณผู้ชมครับถ้าดูว่าเขายังไม่เปิดจำหน่ายวันนี้วันนี้พาดูจริงยังไม่ได้บอกว่าจำหน่ายเมื่อไหร่แต่แค่แอบถามราคาว่ามันเท่าไหร่อาจจะเสียเวลารอนานผมเดี๋ยวผมพาพี่หลามไปดูอีกหนึ่งคัน
ครับ ฮะ ฮะ
สองประตูเหมือนกัน
สปอร์ตเหมือนกันเหรอ
สปอร์ตสองประตูเหมือนกันไปดูสีพาสเทลด้วยไปดูไปดูคันนู้น
ได้ได้ได้ นี่ครับถ้าคุณจะสปอร์ตนะครับคุณต้องสปอร์ตทั้งครอบครัว
ครับพี่
ลูกๆคุณต้องสปอร์ตด้วยนี่คือ NETA KID ครับ
คือจะบอกว่าความสปอร์ตเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ลูกๆครับผมไม่มีลูกอ่ะผมขอ
ผมมีลูกไง
ผมผมขอได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
คุณดูสเปคของดูสเปคของรถเขาก่อน
ไม่ได้เหรออยากอยากอ่ะอยาก
ไม่ได้ หย่อนขาลงไปข้างหนึ่งก็ไม่ได้แล้ว นะฮะนี่คือ NETA KID นะครับรถไฟฟ้าอี
ครับ
วี ไซส์เล็กจิ๋วที่สุด
ครับ
ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมซื้อ
ครับ
NETA GT แล้วมาซื้อสองคันนี้เอาไว้ให้ลูกๆขับที่บ้านได้
ครับ คือคือคือเขาเรียกเป็นการกันปัญหาครับกันกันความรวดร้าวในครอบครัว
ฮะ
กันลูกบอกว่าพ่อซื้อแต่ของเล่นพ่อแล้วหนูอ่ะมีอะไรที่เป็นของหนูไหม
น่ารักไหม
นี่วิธีจบครับวิธีจบก็คือเราซื้อ NETA KID ให้คุณลูก
น่ารักมากนี่เขาดีไซน์เหมือนแบบเหมือนเหมือนรถ NETA GT หรือรถ
ดีไซน์แล้วรายละเอียดที่ดูมีเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ
เหมือนเลย โอ้โหสี่จุดนะสี่จุด
สี่จุดนะฮะ
แบบเดียวกับรถแข่ง
สี่จุด แล้วสีเนี่ยพาสเทลมากเลยสีชมพูน่ารัก
เออน่ารักอ่ะ
ผมว่าแม่ลูกๆแกชอบตรงสีเนี่ย
ใช่พวงมาลัยก็เหมือนกับตัวรถ NETA จริงๆเลยที่เป็นรถไฟฟ้าอีวีเหมือนเลย
ใช่ครับเหมือนเหมือนเนต้าวีด้วยอะไรดูฮะ
นะฮะ นี่ไฟท้าย
มีตำแหน่งเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะ
ไฟท้ายนี่เหมือน NETA V รุ่นแรก
อ่า
อ่าทรงเดียวกันนะฮะ
เขาบอกสเปคเนี่ยสามารถวิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ยได้คือสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ สี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่อันนี้ต้องรองรับน้องๆหนูๆ
ครับ
ที่มีน้ำหนักไม่เกินสามสิบกิโล
ผมก็ไม่เกินผมก็ไม่เกิน
เด็กๆอ่ะ คุณเนี่ยขาข้างเดียวก็เกินสามสิบแล้ว
และจริงๆรถใน NETA KID เนี่ยครับสามารถใช้ระยะทางวิ่งแบตเต็มเนี่ย
ฮะ อ่า
ได้มากถึงแปดกิโล
โอ้โหนี่มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ ดับเบิลยู แอล ที พี หรือ ซี แอล ที ซี ที ครับ
เอ่อมาตรฐาน NETA ครับ คือพี่จะจับขนาดนั้นผมว่ามาตรฐานทั้ง ซี แอล ที ซี คงคงจะเรียกไปคุยอ่ะแต่แปดกิโลเนี่ยต้องระวังนิดนึงครับลูกๆท่านอาจจะไปเลยเซเว่นปากซอยเพราะแปดกิโลนี่ไปไกลมาก
คือผมจะบอกเลยว่าถ้าลูกคุณไปเกินแปดกิโลนะคุณโทรแจ้งตำรวจได้เลย
ไม่ถ้าไปเกินแปดกิโลบ้านเราซอยซอยเราลึกไง
เอาวนอยู่ในหมู่บ้านก็พอแล้ว
เลยแปดโล คือถ้าออกไปปุ๊บเนี่ยไปเซเว่นมาอาจจะไกลไงและถ้าเกิด
โอ้โห
วิ่งไม่พอแนะนำครับซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคันซื้อ NETA X ใส่ NETA X กลับบ้าน
ชาร์จ บีทู
เบาะหลัง
แอล
ไม่พับเบาะหลังแล้วเอากลับบ้าน
อ๋อ
อ่าไปรับลูก
นึกว่าจะไปชาร์จ บี ทูแอล
เดี๋ยวใจเย็นนี่ขับรถไปถึงแล้วให้ลูกขับ NETA KID อยู่ข้างหน้าแล้วตัวเองขับรถ
ชาร์จ บี ทู แอล กลับบ้าน
ไม่ใช่คือพาลูกไปรถเราแล้วเอากลับบ้าน
น่ารักมากๆผมบอกเลยคุณพ่อคุณแม่ที่คิดจะพาลูกมาเดินงานมอเตอร์โชว์คุณเดินผ่านตรงมุมนี้เนี่ยคุณโดนแน่นอนคุณเสียเงินแน่นอนบอกราคาให้เลยครับ
นะ ครับ ราคาก่อนราคา
ราคาของเจ้า NETA KID คันนี้นะครับวิ่งได้สี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางแปดกิโลเมตรสำหรับเด็กอายุหรือน้ำหนักไม่เกินสามสิบกิโลกรัม
ครับ ครับพี่
ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ ไม่แพงเลย
ไม่แพงครับต้องบอกคำนี้ผมบอกพูดคำว่าไม่แพงเพราะว่าของเล่นของคุณพ่อเนี่ย
ไม่แพงเลย นะฮะ
ถ้าเราจะไปซื้อสกูตเตอร์ยืนยืนสักคันเนี่ย โอ้ สี่ห้าหมื่นแล้วพี่
ใช่
สองหมื่นหกเป็นรถคันหนึ่งให้คุณลูกเล่น
น่ารักมาก น่ารักมาก
จริงๆเนี่ยจะบอกแล้วคุณผู้ชมถ้าผมลงไปนั่งได้ถ้าเขาไม่ห้ามเนี่ยนะน้ำหนักผมไหวเนี่ยผมเอานะ
ฮะ นี่ผมชอบมีคันเกียร์ด้วยมีคันเกียร์ดุกดิกดุกดิกดุกดิกนี่
ก็ดูพี่ อย่างน้อยๆผมมี belt สี่จุดอะคุณสมรคุณสมรมี
<laughs>
belt สี่จุดไหมอะ
ไม่มี นะแวะมานะครับที่บูธของ NETA ในงานมอเตอร์โชว์ครับ
ครับ
ล้ำหน้าโชว์